คุยกับการบิน
ทีมงานน้องสุวนันท์นำโดยเก่งเจริญนะครับผมมาสุดยอดนะครับผมตามด้วยเทพลี่เทพดี้นะครับแล้วนั่งต่อคนสวยนะครับผมสุดยอดนะครับหมานหมานนะนะครับรอลุ้นรอเชียร์ครับน้องสุวนันท์นะครับผมแก้วนะครับ เด็ดลุงหลอดนะครับลุ้นกันไป
ขอให้ทีมงานจงโชคดี
ไปลูกไป
2 1
สุวนันท์สุวนันท์บวกเก่งเจริญครับ ไปลูกไปไปลูกไปดัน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 ไป
ไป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 
ที่ลี่เลย เอ้ยสุดยอดการเดินทางครับ เก่งมากๆ เขาเมฆลิฟต์ไปเลย
ครับผมลุงหลอด
เสียบ่ท่าน <laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอดหมุนแต่ตองเลยนะครับเทพดีนี่บ่ธรรมดาอีหลีนะครับผม เทพดีนี่สุดยอดอีหลีนะครับลุงหลอดมาเชียร์บ่เคยผิดหวังจักเทื่อนะครับผมกับคำคุยนะครับ
ครับผมรอดแต่หมัน
รอแต่หมานแพ้บ่เป็นนะครับรอลุ้นรอเชียร์ครับเหลือแต่หมานนะครับ
พระอาทิตย์
คนที่ตุลาจะออกนะครับเชิญ
มันคือหมุนแต่ตองแท้นะครับงามคักนะครับดีใจน้ำนะครับเบื้องต้นดีแล้วนะครับว่ารอลุ้นเหลือแต่หมานนะครับตอนนี้นะครับทีมงานน้องสุวนันท์บวกเก่งจะเลิศนะครับผม
พี่น้องไปนะครับตอนนี้ตากล้อง บอกว่า
หวานวะหวานวะน่าจะหวาน เอ้ายังน้ำมันคอหางหัก
เบิ่งก่อนนะครับ
เบิ่งก่อนนะครับลุ้นก่อนๆนะครับตอนนี้
จับนะครับ
ข้างนอกเห็นบ่นั่น
คาถาไปที่เรื่องของผู้
เบิ่งได้300หน่อยๆแต่พระอาทิตย์ลงมาประมาณ2-3 บาท
ขวาพระอาทิตย์
เป็นบังไฟเล่าพับละ หางหักนะครับแล้วก็หางขาดออกนะครับเหลือเหล้านะครับผม พอเหลือเหล้าแล้ว ตอนนี้ เหลือเหล้านี่หมุนรอบจะจัดนะครับ ยังให้ได้เบานะครับ
เราที่หากินนั่นนะครับผม อันนี้ยุ่งที่ทองเขาจะแก้นี่นะนี่ที่หากินออกมาลงว่านี่นะนี่ ทิ้งไว้ไว้ลงมาเรื่อยๆขาวไล่ต่างๆไล่ขวานี่
ขวาเจ็บๆไปแล้ว
เขาทาง
โอ้โหเกิดยังขึ้นบ่โหนะครับบังไฟน่ะหมุนแต่ตองครับเหลือแต่โศกแต่หมานนะครับ
มาแล้วนี่ใต้ฟ้า
อันนี้ใต้ขวาลงมาครับ รอบจ้าจ้าครับ
หนักเลยหนักเลย
ตัด รอบจ้าครับ
200กว่าเลย
เบิ่งเขาคือมึงจะไหว
เหมือนกันไปแล้วครับตอนนี้200ครับ 15คะแนนผ่านไป
215คะแนนผ่านไป ก็สิได้อีกเป็นร้อยอยู่นะมั้งครับสูงเติบอยู่นะครับได้อีกเป็นร้อยนะครับรุ่นอีกรุ่นอีกเลยนะ <laughs> ยังพอได้รุ่นเกิบอยู่นะครับตอนนี้
ไปไปไป ชัดเจนครับ
โอ้ ขึ้นในงามคัก บ่มีหม่องติเลย บัดจังหวะเป็นหางหักนะครับ
กลางล่างตรงนี้นะครับ ขาวปากอาอา
เกิบนี่ลุ้นน่าจะได้นะครับ ได้ลุ้น ได้ลุ้น ได้ลุ้นเกิบแม่นบ่นี่ ไงจ๊ะ
สมบูรณ์ สมบูรณ์อยู่ เบิ่งแล้ว สมบูรณ์อยู่
เออ นั่นล่ะ แต่จังหวะแหละมันถลาแล้ว มันเล่าขาดออก
มันขาวที่มันขานะครับ แทนที่ตรงนั้น นี่
280 ผ่านไป
อ๋อ นี่ ออกมาแล้ว ในช่วงนั้นนะครับ พี่น้องเห็นแนมเบิ่งของผ้าขาวที่ปลายแหลมๆ นะครับ แหลมๆ มาทางขวามือ
โอ้โห นะครับ
นะครับ มันเป็นตัวของปลายขาวแหลมๆ แง่งๆ 300 ผ่านไป
300 ผ่านไป 70 ได้หรือไม่ ลุ้นครับ ลุ้นหมวกนะครับ
แพ้ก็คือแพ้แล้ว
มีลำดับวนวนวนลงมาหาผ้าขาวบางๆ
เบา มันเบา
พี่น้องเห็นแน่ไปหาขาวมันโหลนะครับ โหลตรงนั้นนะครับ เป็นตัวเดียว แล้วก็จะเป็นเทา
ความบ่ไอ้ก้อง ความบ่
ยัง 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 โอ้ 60 ผ่านเว้ย สร้างผ่าน สร้างผ่าน
80 เลย
ตัวมาจากเบียดตะเข็บฟ้าดำ
นี่ครับ นี่ครับ ประมาณ กัดบอกกัน
40 ผ่านไป
ประมาณ 70 ครับ ประมาณ 70
ประมาณ 70
โอ้ย เจ้า ยัง ยัง
ประมาณ
70 ประมาณ 70
เป็นกลุ่มเป็นก้อน
โอ้โห นะครับ ตื่นเต้นหวาดเสียวนะครับผม ตื่นเต้นหวาดเสียวมากๆ นะครับผม
สลับสับเปลี่ยนกันไป ผ้ามวยมันจะเป็นผ้าเทาเป็นกลุ่มเป็นก้อน ปล่อยลงไปเพื่อน อย่าง
สุดยอดนะครับผม
ตามลงมา
ตึง
ตึง 380 คะแนน
380 คะแนน หวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ